นะคะก็มา อี พี สองนะคะ เราไม่ได้ดูแม่แกะกล่องพัสดุ แต่จะพาไปดูเราซื้อของนี่ห้าบาท ไปดูกันเลยค่ะ นี่ร้านนี้นะ นี่ ไปดูกันเลย
อะไรเอ่ย
นี่นะคะก็ไปซื้อสติกเกอร์มาแล้ว ก็ห้าบาทเอง นี่ไงแม่แกะกล่องพัสดุนะคะ นะคะก็แกะเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูสติกเกอร์ สติกเกอร์เรายังจะไม่แกะนะคะ เราจะเป็นของสะสมสติกเกอร์เพื่อไปติดพรุ่งนี้กับเพื่อนๆอยู่โรงเรียนนั่นเอง แล้วก็จะไปหาดูทุกร้านเลยค่ะ
นี่เกี่ยวกับ
นี่นะคะ
อะไรรู้สึก
ของที่แกะได้ทั้งหมด
โอ้ยไป ก่อนจะมาเล่นอะไรเนี่ยไปซื้อสติกเกอร์อะไรอีก
กล้อง ติดสติกเกอร์ มันมีเยอะมาก คลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ของอะไร
ฮ่า ฮ่าฮ่า บาย